ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับผมก็กลับมาเจอกับพี่อีกแล้วครับน้อง วันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox อีกเช่นเคย Roblox ซึ่งวันนี้ครับผมพี่ก็จะมาเล่น Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า YouTube Life ซึ่ง map นี้มันตีแผ่สังคมและชีวิตคนทำ YouTube อย่างผมนะครับผมซึ่งผมก็จะมาบอกทุกคนว่าการทำ YouTube นี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับทุกคนเพราะว่าตอนเนี้ยเอาจริงนะชีวิตจริงกับในเกมไม่เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าชีวิตจริงตอนเนี้ยผมมีผู้ติดตามอยู่แค่เก้าสิบห้าคน อนาถเหลือเกินชีวิตทำสาตั้งใจทำคลิปมาแต่มีคน subscribe ไม่กี่คนเอง โอเคเอาเป็นว่าไม่ให้เสียเวลาเรามาเริ่มการเป็นยูทูบเบอร์ของเราเลยดีกว่าป่ะโอเคอย่างแรกเลยหาอะไรกินก่อนกูหิวนมแล้วกันกินนมเพื่อสุขภาพตังตอนนี้เรามีติดตัวอยู่ประมาณแปดร้อยเก้าสิบเก้าดอลลาร์กับผู้ติดตามอีก สองพันห้าร้อย เดี๋ยวเราจะมาทำ challenge ดูว่าเราจะสามารถทำให้ถึง หนึ่งแสนผู้ติดตามได้หรือเปล่าป่ะแล้วลุยกันเลยอย่างแรกแฮดก่อนเลย Murder Murder สองเปิดจึกจึกจึกซึ่งเกมเป็นเกมง่ายๆกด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 โอเคสิ้นสุดไปถึงคอนเทนต์โอ้ต่อไปการตัดต่อครับผมนี่นี่ผมเนี่ยเซียนการตัดต่อ คนอาจจะไม่รู้ว่าผมว่าผมทำ YouTube เนี่ยตัดต่อคนเดียวทำอะไรเองคนเดียวผมไม่มีใครช่วยผมเลย โอเคตัดต่อเสร็จเรียบร้อยอัปโหลดลงอัพก่อนนี้กำลังอัปโหลดอย่างรวดเร็วครับผมระหว่างนี้เล่นเกมรอสร้างความสุขให้ตัวเองก่อนที่จะจะหมดกำลังใจการทำ YouTube อัปโหลดเสร็จยังมาแล้วผู้ติดตามโอ้โหเริ่มขึ้นมาแล้วเฮ้ยเริ่มเยอะว่ะเยอะว่ะ เยอะว่ะเยอะว่ะโอ้หนึ่งพันยี่สิบห้าผู้ติดตามได้เงินมาแปดร้อยกว่าแปดร้อยเหรียญกว่าโอ้สามพันถ้าเป็นได้อยากชีวิตจริงนี่กูอยากมีผู้ติดตามถึงตอนนี้มากเลยเนี่ยพักผ่อนสักแป๊บเพื่อจิตแจ่มใส ลุยงานต่อไม่เลิกงานไม่ยากจนในคอมเมนต์โอ้โหมีมีคน มีคนคอมเมนต์ดีอยู่แค่คนเดียว <laughs> ที่เหลือแม่งที่เหลือแม่ง toxic กูหมดเลยเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำ YouTube ครั้งแรกก็อย่างนี้แหละไม่สนใจหรอกว่าพวกมึงจะเป็นต้องการอะไรกูจะทำไปเรื่อยเนี่ยแหละมาทำต่อไม่รู้ละกูจะทำไปเรื่อยเอาอะไรเนี่ยโอ้คอมพังอ้ายพังอะไรวะเออชีวิตยูทูบเบอร์ก็อย่างนี้แหละต้องใช้คอมซ่อมอ่ากลับมาดับตัดต่อได้สังคมยูทูบเบอร์คอมพังเป็นเรื่องปกติแล้วก็เสียเงินเป็นเรื่องปกติเช่นกันถ้าตัดต่อมันง่ายเหมือนชีวิตจริงก็ดีเหมือนกันจะได้อัพคลิปรัวๆเลย อ่ะอัพโหลดไปแล้วหนึ่งระหว่างนี้ก็รอมันอัพโหลดอัพโหลดเร็วเหมือนกันเนี่ยเอาผมเนี่ยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าจะอัพโหลดอะไรต่างๆได้ เดี๋ยวได้ตังค์มากพอเดี๋ยวจะเอาตังค์ไปซื้อคอมใหม่อัปเกรดอุปกรณ์ใหม่ให้แรงขึ้นกว่าเดิมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยเพื่อนไปเรื่อยๆเลยเรื่อยๆเรื่อยๆเย้เฮ้ยเอาอีกเอาอีกขยันแล้วตอนเนี้ย เย้ทำต่อครับทำต่อเออกูดีด ขยัน กูขยันกูจะต้องเป็นยูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียง โอ้โห นี่เราทำจนซอแจ้งเลยเนี่ยโอ้โหอ่าเพิ่มพลังเพิ่มพลัง โอเคผู้ติดตามมาโอ้ตอนนี้เราสามารถซื้ออุปกรณ์อย่างอื่นได้ละโอเคแต่ก่อนอื่นขอกินอาหารแป๊บ โอเคออกไปข้างนอกดีกว่า เอาละเดี๋ยวเราออกไปหาซื้ออะไรดีวะเอาไปเอาไปหาซื้ออุปกรณ์ดีกว่าอุปกรณ์ทำ YouTube อัปเกรดได้เงินมาก็ต้องมีการลงทุนเล็กน้อยเพื่อคุณภาพซื้ออะไรดีวะอยากได้จอใหม่อะอยากได้จอใหม่โอ้
จะบ้าหรือไง
เล่นของใหญ่แม่มเลยดีไหมวะเออ เอาอะไรดีเอาอะไรดีเอาอะไรดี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 อะไรโอ้โห เงินกูยังไม่พอเลยเพื่อนเท่าไหร่ดีเนาะเท่าไหร่ดีแสนเคกูมีตังค์ไม่พอโอ้โหเท่าไหร่วะเนี่ยห้าแสนหกหมื่นกูไม่มีตังค์ว่ะเพื่อนโหอันนี้แสนหนึ่งสองหมื่นโอ้เอาไงดีวะเอาอะไรดีชีวิตคือการลงทุนวะอ่ะจัดไอ้นี่เลยเอาวะจัด อ่าซื้ออะไรเพิ่มอีกเนาะซื้ออะไรเพิ่มเออคีย์บอร์ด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 คือสิ่งสำคัญครับเลือกก่อนดีเลือกเลือกสีอะไรดีโอ้โห เฮ้ยมึงจะแพงกันไปไหนวะแพงหูฉี่จ้างเปลี่ยนใจแล้วไม่เอาแล้วคีย์บอร์ดไม่เอาแค่ตังค์ซื้อมากูไม่ก็ไม่พอยาไส้แล้วเพื่อนสุดท้ายเราก็ได้แค่จอมาได้จอมาเพื่อทำคอนเทนต์ต่อเจ็บปวดรวดร้าว โอเคเราได้จอใหม่มาละอะทำคอนเทนต์มีผู้ติดตามเพิ่มเว้ยวิดีโอสนุกมากเลยโอ้โหรักเลยทีนี้โอ้โห มีกำลังใจทำ YouTube เลยเว้ยทำต่อครับผม Murder สองเหมือนเดิมจัดจัดจัดกูขยันแล้วกูเอ้ยโอ้โหดูดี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 อัพโหลด ระหว่างนี้หาข้าวกินก่อนจะตายละโอ้ยไหนไหนไหนก็ได้ตังค์มาแล้วต้องกินของแพง ยำยำยำโอเคคลิปอัพโหลดเสร็จแล้วผู้ติดตามต้องเยอะแน่ๆเยอะเยอะเยอะมีแววว่าเยอะแน่ๆเยอะแน่ๆนอนโอ้โหพันเจ็ดเชดโดมีผู้ติดตามเจ็ดพันแล้วเอาดิขยันครับตรงนี้
ตึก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 โอเค
ตัดต่อชีวิตยูทูบเบอร์ก็อย่างนี้แหละครับทำคอนเทนต์พอจบคอนเทนต์ก็หาคอนเทนต์ใหม่มาลงแล้วก็วนเวียนแล้วก็ตัดต่อชีวิตยูทูบเบอร์วนเวียนแบบนี้แบบไม่รู้จบหรอกครับการเป็นยูทูบเบอร์มันก็ไม่ได้ง่ายนะครับผมบางทียูทูบเบอร์ทำงานตีหนึ่งตีสองก็มีตื่นมากลางดึกเพื่อมาตัดคลิปก็มีครับผม เออ ชีวิตยูทูบเบอร์นี่มันเหนื่อยจริงโอ้เรียบร้อยคลิปอัพแล้วอย่างนั้นแหละเย่เย่โอ้ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นแล้วโอ้ยอีกนิดเดียวจะถึงหมื่นแล้วเว้ย ระหว่างนี้ออกไปหาซื้ออะไรดีกว่าไปไปเอ้ยระหว่างนี้ก็อยากทำคอนเทนต์กับเขาเว้ยเอ้ยนั่นไหนๆก็ไหนละออกไปหาซื้ออะไรดีวะซื้ออะไรมาทำคอนเทนต์ดีโอ้ อ๋อเนี่ยมันโทรศัพท์มือถือไว้ไว้ในการการถ่ายคอนเทนต์ vlog นี่หว่าแต่เราไม่มีตังค์อ่ะมากูขยัน ขยันครับขยันผมขยันพอพอ มันเพี้ยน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 ใครได้โล่ทองแล้ววะเนี่ยความฝันคือกูต้องไปถึงจุดนั้นเว้ยจะต้องเป็นยูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียงอัพลงคลิปอัพเสร็จแล้วได้ตังค์มาครับเดี๋ยวผมจะลองดูว่าผมจะสามารถทำได้ถึงหนึ่งแสน sub ได้หรือเปล่าโอ้ได้เกมใหม่แล้วเว้ยอะไรบ้างวะอ่าทำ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  ทำกูทำทำตัดต่อตัดตาโอ้ถ้าชีวิตยูทูบเบอร์มันง่ายเหมือนในเกมนี้ก็ดีเหมือนกันทำไปเรื่อยครับผมอัพโหลดลงอ่ะนอนเอาแรงก่อน <sighs> กลายเป็นยูทูบเบอร์นี่มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอเค คลิปอัพเสร็จแล้ว โอ้โห มาวะ มาวะ ขอกินอาหารก่อนเงียบเงียบเงียบ โอเค อ่ะ ลุยคอนเทนต์ต่อ กูจะทำจนได้หนึ่งแสนอ่ะ กูไม่หยุดอ่ะ เอาดิ จึกจึกจึกโอ้ very nice ตัดต่อ โอ้ย มีคนได้โล่โล่เงินดิ เออ โอ้ ความฝัน กูอยากให้ชีวิตกูจริง กูอยากได้โล่โล่เงินมากเลย จะดีใจมาก คนหาเลยว่าทำ YouTube ไม่ถึงชั่วโมงแม่งได้ สองหมื่น กว่า โอ้โห สุดยอดจริงๆ มาแล้วครับ ผู้ติดตามเราตอนนี้ โอ้โห สองหมื่นสี่ เอาต่อดีครับ ใครสน
เออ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 
อัพลงครับผมระหว่างรอเล่นเกม เยสมาแล้ว โอ้โห อัพเสร็จเรียบร้อย โอ้โห ผู้ติดตามตอนนี้ ระหว่างนี้นะน่าจะออกไปหาซื้ออุปกรณ์มาเพิ่มนะ จะให้เพิ่มคุณภาพคอนเทนต์ โอเค เรากลับมาซื้ออุปกรณ์แล้ว เราต้องเลือกสเปคของดีๆ อืม เอาแบบไหนดีเนาะ มีงบอยู่ สองหมื่น เอาไงดีวะ เราก็ไม่อยากใช้คอมพิวเตอร์ทั่วๆไปละ โอ้โห จอนี้ก็แพงจัง เอาละ เอาแบบว่าเราจะซื้อ ซี พี ยู ไปก่อนไป ซี พี ยู ซี พี ยู สามพันห้าร้อย เออ มา เอ้ย เดี๋ยวนะ เราน่าจะน่าจะซื้อกล้องเว็บแคมไปนะ เออ ลืมไปได้ไงว่ากล้องเว็บแคม โอ้โห กล้องเว็บแคมแต่ละตัวก็ไม่ทุไม่ใช่ ไม่ใช่ถูกๆเลย เอาจัดสักตัวหนึ่ง เอาเอาซะตัวไหนดีนะ ตัวไหนดี ตัวไหนดี ตัวนี้ก่อนแล้วกัน งบไม่ค่อยมี ตอนนี้เรายังเป็นยูทูบเบอร์ไส้แห้งอยู่ โอเค คอนเทนต์ลุยต่อ ทำ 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 การเป็นยูทูบเบอร์มันก็บางครั้งก็ท้อนะบางที ตัดต่อไปอยู่ดีก็ท้อ ไม่รู้ทำไม เหมือนแบบไม่ไม่อยากทำคิดว่ามันน่าจะไม่สำเร็จอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายกูก็ต้องทำอยู่ดีอะเพื่อชื่อเสียงกูก็ทำวะ โอเค คอนเทนต์โอเคขึ้น ตอนนี้เราอุปกรณ์เราเริ่มจะพัฒนาแล้ว แต่ก็ยังไม่สุดเท่าไหร่ ทำไปเรื่อยๆเพื่อน ทำไป สักวันหนึ่งมึงต้องมีชื่อเสียงนะเพื่อน ถ้าใครที่ทำใครที่ดูอยู่ก็อย่าเพิ่งท้อผม ถ้าใครที่ทำ YouTube ก็อย่าเพิ่งท้อผม เป็นกำลังใจให้คนทำ YouTube ผมแบบผม ตอนนี้ผู้ติดตามเป็นประมาณแค่หลักสิบเอง ใกล้จะถึงหลักร้อยแล้ว แต่วันก็ยังไม่ถึงอยู่ดีอะโอ้ ตอนนี้สามหมื่น สามหมื่นผู้ติดตามแล้ว เอาต่อดีครับ เจ้านี่กูกะจะไม่ให้ตัวละครกูพักเลยใช่ไหม ไปยาวๆยาวๆเลย ยาวๆ ตอนนี้ผู้ติดตามเรา โอ้โห สามหมื่นเก้าพัน เชดโด อ่า ตอนนี้คลิปเราอัพเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพิ่มไปเท่าไหร่ ดูดิ โอ้โห เพิ่มมา หกพัน โอ้โห ถ้าคลิปกูเพิ่มได้ขนาดนี้กูก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าชีวิตจริงอ่ะ โห สี่หมื่นแล้ว เช็ดเค กูทำได้ไงวะเนี่ย ทำต่อ ลุยต่อ energy กูยังไม่หมด กูจะทำไปเรื่อยๆแหละ ทำไปอะผม เรื่อยๆ เรื่อยๆ ยาวๆ มีแรงกูก็ทำ ไม่มีแรงกูก็พักแค่นั้นแหละ โอ้ย ทำไมฉันช่วงนี้ฉันดูขยันจังเลยวะ ขยันจนได้ สี่หมื่นกว่าคนเอ้ย มันคงถึงเวลาที่เราต้องออกไปหาอุปกรณ์เพิ่ม ซื้ออะไรดีวะ เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ เว็บแคมตัวใหม่ อยากยกระดับ อยากได้ไมค์ใหม่อะ อยากได้ไมค์ใหม่ ไมค์ประมาณ สองพัน กว่าบาท เอาใหญ่กว่านี้ได้ไหม เลือกอะไรได้ประมาณ สองพัน กับไอ้ตัวนี้วะ ตัวนี้มันดูแบบว่าตัวนี้น่าจะเสียงดีอะ เออ เพิ่มคงคงเพิ่มคอนเทนต์กูได้แล้ววะ เอาตัวนี้แหละ เลือก กูเลือกตัวนี้ไป ตังอยู่ประมาณ หมื่นเก้า กลับมากลับมาที่สตูอันซอกกราวของเราอ่ะลุยต่อกูกำลังจะแจ้งเกิดแล้วเว้ยเฮ้ยมีคอนเทนต์ใหม่ลงแล้วไม่ท้อไม่ท้อทำไปเรื่อยไม่ดังกูไม่หยุด <laughs> ไม่ดังกูไม่หยุดอะเอาจริงเอาละกำลังรออัปโหลดอย่างรวดเร็วโอเคมาแล้วโอ้ ห้าหมื่นโอ้เจ็ดเค หกหมื่นแล้วโอ้ตอนนี้ผมออกมาทำคอนเทนต์ข้างนอกถ่าย vlog ถ่ายถ่ายถ่ายทำเพื่อคอนเทนต์ทำเพื่อคอนเทนต์คนคนบ้าอะไรใช้ใช้โนเกียสามสามหนึ่งศูนย์มามาถ่าย vlog คอนเทนต์มันถ่ายได้เหรอวะมาโอเคกลับมาลังซอกกาวเราอันเดิมโอ้มีมีคนหัวเราะตลกกับวิดีโอแต่ก็มีคนบอกว่าวิดีโอเรา so bad มากมึงวิดีโอวิดีโอกูตัดแย่ขนาดนั้นเลยเหรอทำไมมึงต้องคอมเมนต์กูแรงขนาดนี้วะ
Motherfucker.
เออช่างหัวมันกูไม่สนใจหรอกคอนเทนต์กูพยายามทำให้คุณภาพแล้วเอามามาลุยลุยต่อลุยต่อทำคอนเทนต์ต่อมา cast ต่อเออเวดีจ้าตัดต่อจ้าตัดต่ออุ้ยตัดต่อพลาดอัพโหลดลงไปหนึ่งแสน sub กูต้องมาแล้วจังหวะเนี้ยหนึ่งแสน sub มันต้องเข้าแล้วมันต้องมาแล้วกูกำลังจะแจ้งเกิดได้อีกไม่ช้าขาดอีกกี่หมื่นแล้วเนี่ยอีกสี่หมื่นกว่ามั้งโอ้ มายาวๆยาวๆเลยเยอะๆมาเยอะๆอีกมันต้องได้อีกได้ตังค์ได้ทั้งตังค์ได้ทั้งคนดูได้ทั้งแฟนคลับไม่หยุดกูจะต้องเอาหนึ่งแสน sub หนึ่งแสน sub เป็นของกู กูจะต้องแจ้งเกิดยูทูบเบอร์กูนี่แหละไม่ดังไม่หยุด ไอ้เหี้ยเหมือนคนเหมือนคนข้างงานขนาดนี้เลยวะเนี่ย อัพโหลดลงอัพดีไม่ดีแต่กูรู้ว่ากูทำไปแล้วอะหาข้าวกินก่อนประเด็น เฮ้ยพักผ่อนก่อน ทำติดต่อกันหลายคลิปเหลือเกิน โอ้โหเจ็ดหมื่นแล้วเจ็ดหมื่นแล้วโอ้โห ไม่ไกลเกินเอื้อมครับอีกแสนไม่ไกลเกินเอื้อมไกลแล้วไกลแล้วฝันใกล้เป็นจริงละระหว่างนี้ออกมาซื้ออุปกรณ์ก่อนเอาคีย์บอร์ดแล้วกันคีย์บอร์ดเพิ่มคีย์บอร์ดเลยระดับแรกกูว่ากูรู้แล้วทำไมกูไม่ได้ทำไมกูยิ่งทำกูยิ่งจนเอามาซื้ออุปกรณ์นี่เองโอ้อยู่ดีก็เริ่มง่วงละเอาเอาเอาคอมพังว้ายคอมพังใช้งานหนักเกินเออใช้งานหนักก็อย่างนี้แหละสงสัยต้องถึงเวลาเปลี่ยนคอมละแต่ก่อนอื่นขอหาตังค์ก่อนเอาไปซื้อคีย์บอร์ดเรียบร้อยแล้วเอ้ยอย่าเพิ่งพังดิใจเย็นดิคอมพังคอมพังนี้ส่งสัญญาณว่ากูต้องได้ซื้อคอมใหม่แน่ๆเอออ่าคลิปอัพเสร็จแล้วโอ้โหแปดหมื่นสามพัน เอเนจีมาแล้วทำต่อดีครับเยอะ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 กูทำแบบไม่หลับไม่นอนไม่ดังไม่จบโอ้ยคอมพังอีกแล้วเออกูเข้าใจแต่ก่อนนี้กูไม่มีตังค์ยังไม่มีตังค์ซื้อคอมใหม่โอ้โหต้องซ่อมเอาซ่อมเอาหนึ่งแสน sub ต้องมาแล้วอีกนิดเดียวใกล้จะถึงแล้วอัพโหลดลงระหว่างนี้ขอพักผ่อนก่อนทำงานติดต่อกันนานเกินใกล้แล้วใกล้แล้วอัพโหลดแล้วเย้อัพแล้วโว้ย โอ้โหมาแล้วครับผู้ติดตามเอาถึงหมื่นได้ไหมนั่นไงกูว่าแล้วต้องถึงหมื่นอีกนิดเดียวจะถึงละโอ้ไหนๆก็ไหนๆแล้วเว้ยเอาเอาให้มันได้หนึ่งแสนไปเลยมาละจะได้ก็วันนี้ละ perfect เพื่อหนึ่งแสน sub ต้องดีๆครับเออหนึ่งแสน sub ดีๆโอ้นิดโอ้แย่หน่อยอัพโหลดหนึ่งแสน sub ต้องมาแล้วจังหวะนี้หนึ่งแสน sub แล้วหนึ่งแสน sub ต้องมาแล้วจังหวะนี้โอ้โหตังมาเยอะๆครับเยอะๆเลยกอบเข้ามามาหากูเยอะๆเลยเข้ามาเพื่อนเข้ามาหากูให้เยอะๆเลยเพื่อนเย่โอ้โห มาแล้วเว้ย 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 เฮ้ย โอ้โห สองหมื่นผู้ติดตามไอ้เค กูขยันขนาดนี้เลยเนี่ย เย้ เย้ กูได้แล้วเว้ย ได้โลเงินแล้ว กูได้โลเงินแล้วใช่ไหม เย้ กูได้โลเงินแล้ว โอ้โห ขอบคุณผู้ติดตามนะครับผมที่ติดตามผมมาตลอด เยดโด โอ้โห จะห้าแสนแล้วเว้ย เอาอีก